เมื่อเร็วๆนี้มีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นกับผม ในวันอาทิตย์ช่วงเช้า ผมทอดไข่สำหรับเช้า แต่ทว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไข่หรือตัวผมกันแน่ เอาล่ะ คุณเคยกินไข่ดาวใช่ไหม ปกติมันก็รสชาติเหมือนกับไข่ แต่ในตอนนั้นผมได้ลิ้มรสชาติเลมอนโยเกิร์ตวานิลา และแม้แต่กระดาษพร้อมกับไข่ มันก็ไม่ได้อร่อยอย่างที่คุณคิดหรอกนะ โยเกิร์ตนั้นอร่อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แต่เมื่อรวมกับไข่มันก็แย่มาก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผมตัดสินใจว่าผมจะแค่ดื่มชาในวันนั้น แต่ทันทีที่ผมดื่ม ผมก็ต้องพ่นมันออกมา นั่นมันอะไรกันนะผมใส่พริกไทยดำหนึ่งช้อนลงไปในนั้นหรือเปล่า ผมต้องดื่มน้ำให้เร็วที่สุด ผมดื่มหนึ่งแก้ว และโชคดีที่มันเป็นแค่น้ำธรรมดา ผมพยายามกินสตรอเบอรี่ แต่นอกจากรสชาติของสตรอเบอรี่ปกติแล้ว มันก็มีรสพริกเผ็ดร้อนด้วย พูดตามตรง นั่นไม่ใช่ส่วนผสมที่ดีเลย ดูเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาหารทั้งหมดในบ้าน ผมได้ดื่มน้ำส้มไปหนึ่งแก้ว น่าแปลกที่มันกลับอร่อยมาก แล้วทันใดนั้นผมก็มีความคิดแปลกๆ ผมลิ้มรสสีได้เหรอ นี่มันบ้าและแปลกมาก จนผมต้องตรวจสอบทฤษฎีนี้ทันที ผมยอมรับว่าผมเลียที่ด้านหลังของโทรศัพท์มือถือสีขาวของผม แต่แล้วรสชาติมันกลับเหมือนกับโยเกิร์ตวานิลา เหมือนตอนที่กินไข่เลย งั้นมันก็เป็นเรื่องจริง ผมรับรสสีได้ ซึ่งมันผสมกับรสชาติดั้งเดิมของอาหารทุกชนิด แล้วมันก็ปนกันมั่วไปหมด ผมอยากไปหาหมอ แต่ถึงผมจะมีพลังวิเศษใหม่ที่แปลกประหลาดนี้ แต่มันก็ยังน่าตื่นเต้นอยู่ดี นอกจากนี้ผมก็แทบอดใจไม่ไหวที่จะชิมว่ารสชาติอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ผมเลยไปที่ร้านค้าและซื้อปากกา marker มาหนึ่งแพ็ค ผมไปที่โต๊ะ เปิดด้ามสีเหลืองและเลียมัน รสชาติเหมือนมะนาว แล้วผมก็เลียมันแต่ละด้ามและเริ่มบันทึก สีชมพูรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ สีแดงเหมือนพริก สีส้มเหมือนส้ม สีน้ำเงินมีรสขมมาก สีฟ้ามีรสเค็ม และสีม่วงเหมือนรสบลูเบอรี่ สีดำเหมือนพริกไทยดำ สีเบจเหมือนถั่ว สีเทาเหมือนกระดาษ และสีเขียวรสชาติเหมือนอ้วก เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปผมจะไม่กินอาหารที่มีสีเขียวอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าผมเสียใจกับเรื่องนี้จริงๆหรอกนะ มีอีกสีเดียวที่เหลืออยู่นั่นก็คือสีน้ำตาล ผมลังเลมากที่จะลอง แต่ผมก็ต้องรู้ให้ได้ โล่งใจที่มันมีรสชาติเหมือนกาแฟ ผมชอบกาแฟ แต่มันก็อาจแย่กว่านั้น ผมรู้ว่าต้องไปหาหมอ แต่ก็ยังอยากจะอยู่กับพลังวิเศษนี้ต่อไปอีกสักพัก มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณทุกวัน คุณก็รู้ ผมตัดสินใจว่าจะไปหาหมอพรุ่งนี้ และวันนี้ผมต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตไปพร้อมกับความสามารถนี้ ผมต้องหลีกเลี่ยงการกินอะไรก็ตามที่มีสีดำ สีเทา สีฟ้าและสีเขียว ไม่เพียงแต่อาหาร แต่ยังรวมถึงจานและช้อนส้อมอีกด้วย ผมต้องหาดูว่ามีอาหารอะไรที่ผมจะกินได้บ้าง เพราะผมก็ไม่ชอบสตรอเบอรี่ที่มีรสชาติเหมือนพริกเช่นกัน ผมเลยไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อจานใส ในระหว่างทาง ผมก็คิดเมนูสำหรับวันนี้ขึ้นมา น้ำส้มใช้ได้ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ วานิลาและเลมอนด้วย ผมทำสลัดผลไม้ด้วยมะม่วง ราสเบอร์รี่ องุ่น กล้วย และโยเกิร์ตได้ แต่ผมคิดได้แค่นั้น ในขณะที่กำลังคิด ผมก็กัดริมฝีปาก และพบว่ามันมีรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย ในร้านค้ามีชามใส แต่ช้อนและส้อมนะสิ ผมว่าผมไปทุกร้านในเมืองจนในที่สุดก็เจอ ทันทีที่กลับถึงบ้าน ผมก็หั่นผลไม้ทั้งหมดและทำสลัดผลไม้ เช้าวันนั้นผมกินน้อย อย่างที่คุณจำได้ จริงๆแล้วมันเป็นสลัดที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยล่ะ ผมประหยัดเงินได้นิดหน่อย เพราะผมไม่ต้องซื้อเบอร์รี่ ส้มและมะนาว แต่ก็ยังได้ลิ้มรสชาติของมันอยู่ ขณะที่ผมกำลังเพลิดเพลินกับอาหาร โทรศัพท์ก็ดังขึ้น คุณย่านั่นเอง ท่านชวนผมไปกินอาหารเย็นในช่วงเย็นวันนั้น ผมพยายามบอกว่าผมไปไม่ได้ แต่ท่านก็ไม่ฟัง คุณย่านะ คุณรู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะขอเลื่อนในตอนที่ท่านอยากเลี้ยงข้าวคุณ คุณย่าบอกว่าท่านไม่ต้องการฟังข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น และผมต้องมาถึงบ้านของท่านก่อนหกโมงเย็น นั่นหมายความว่าผมแทบจะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหว ผมต้องไปหาหมอและกำจัดพลังวิเศษนี้ ก่อนที่ย่าของผมจะให้ผมกินอ้วกและดื่มชากับพริกไทยดำ ผมดูเวลา มีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีก่อนที่หมอจะกลับบ้าน และคลินิกก็อยู่ห่างออกไปหลายช่วงตึก หลังที่กินสลัดเสร็จ ผมก็วิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์ ผมไปถึงคลินิกก่อนเวลาปิดเพียง ห้า นาที และผมขอพบหมอ เพราะผมมีเหตุฉุกเฉิน ผมโล่งใจที่เขาตอบตกลง เมื่อผมบอกเขาว่าผมสามารถลิ้มรสสีได้ เขาก็มองมาที่ผมด้วยความงงงวย และอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก จากนั้นผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง เกี่ยวกับที่ผมกินไข่ดาวเป็นอาหารเช้า และที่ผมซื้อและชิมปากกามาร์กเกอร์ทั้งหมด สีม่วงเหมือนกับบลูเบอร์รี่ และรสของสีเขียวไม่เหมือนกับแอปเปิลอย่างที่เขาคาดคิด ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการหาช้อนและส้อมใส พูดตามตรงว่าในหัวของผมมันฟังดูดีและเข้าท่ากว่านี้มาก หมอเงียบและดูสงสัย เขาวัดอุณหภูมิ ความดันโลหิตของผม และมองเข้าไปในปากของผม อืม คุณกินปากกามาร์กเกอร์มาสินะ เขายิ้ม อ่ะ ผมเดาว่าลิ้นคงจะเป็นสีรุ้ง นั่นไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับผู้ใหญ่เลย เห็นได้ชัดว่าหมอไม่เชื่อแน่ๆ และแนะนำให้ผมนอนหลับให้สนิท ไม่งั้นผมก็ยังคงมีอาการนี้สินะ และผมต้องไปหาคุณย่าด้วย น่าเสียดายที่ไม่มีทางที่ท่านจะให้ผมกินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เป็นมื้อเย็นแน่ๆ ผมกลับบ้านเพื่อพกช้อนส้อมใหม่ของผมไปด้วย อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องลิ้มรสกระดาษ เมื่อต้องกินมาด้วยส้อมโลหะสีเทาของคุณย่า ผมมีเวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ก็ยังไม่พบวิธีแก้ปัญหา หรือแม้แต่ค้นคว้าเกี่ยวกับอาการของผม ผมคิดว่าบางทีผมอาจจะล้างมันออกได้ ผมเลยดื่มน้ำไปสี่ลิตร แต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไรเลย ผมเลยไปบ้านคุณย่าด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง อีกทั้งผมต้องไปจริงๆ ท่านดีใจที่ได้เจอผมและบอกว่าท่านทำแพนเค้กบรอกโคลีที่ผมชอบไว้ให้ ใช่ บางทีเมื่อวานอาจเป็นของโปรดของผม แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่แน่นอน ผมพยายามบอกว่าผมไม่หิวและดื่มแค่น้ำส้มก็ได้ แต่แน่นอนว่าท่านไม่ฟัง ท่านให้แพนเค้กผมห้าชิ้น และชาดำหนึ่งถ้วย ทันใดนั้นผมก็ได้ไอเดียเกี่ยวกับการกำจัดรสชาติพริกไทย ถ้าใส่มะนาวสักชิ้นในน้ำชา ผมก็จะได้สีน้ำตาล เพราะอย่างนั้นผมเลยได้ดื่มชารสกาแฟแทนชารสพริกไทย โชคดีที่คุณย่ามีมะนาว เพราะงั้นปัญหาเรื่องชาจึงได้รับการแก้ไข แต่ส่วนที่แย่ที่สุดคือแพนเค้ก และก็คุณย่าที่กำลังมองมาที่ผมอย่างตื่นเต้น ผมต้องกินมัน ผมพยายามอย่างมากที่จะควบคุมการแสดงออกทางสีหน้า และทำราวกับว่ามีความสุขมากเมื่อได้กินอาหารที่ดีที่สุดในโลก แม้ว่ามันจะเป็นอาหารที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ตาม และใช่ ผมดื่มชารสกาแฟเยอะมาก สามถ้วยได้ แต่เมื่อผมทานเสร็จและขอบคุณคุณย่า ท่านก็มีความสุขมากจนผมรู้สึกว่า นี่มันคุ้มค่ากับการกินอ้วก ปรากฏว่าคุณย่ามีโยเกิร์ตวานิลาจริงๆ ผมจึงกินมันทั้งหมดที่เธอมี เพื่อกำจัดรสชาติที่ยังติดอยู่ในปากหลังจากกินแพนเค้กไป ในระหว่างทางกลับบ้าน ผมเดินไปกัดริมฝีปากรสสตรอเบอรี่ไป ผมต้องคิดแผนที่จะกำจัดความสามารถนี้ แต่ก็คิดอะไรไม่ออก พอถึงบ้านผมก็เข้านอน ทั้งทั้งที่มันก็แค่สามทุ่มเท่านั้น ผมนอนหลับไป สิบเอ็ด ชั่วโมง และเช้าวันรุ่งขึ้นก็ตื่นขึ้นมาทำสลัดผลไม้กับโยเกิร์ต อีกครั้งผมเดาว่านับจากนี้ไป มันจะเป็นอาหารของผมไปตลอดชีวิต ผมกินด้วยส้อมใส และดูรายการทีวี จู่ๆผมก็รู้สึกว่าในตอนนี้ไม่สามารถลิ้มรสมะนาวได้เลย และไม่มีรสส้มด้วย ผมกัดริมฝีปาก แต่มันก็ไม่มีรสชาติอะไรเลย ผมเปิดตู้เย็นด้วยมือที่สั่นเทาเพื่อหยิบสตรอเบอรี่ ผมกินไปหนึ่งลูก และรสชาติมันเหมือนกับสตรอเบอรี่ปกติทั่วไป ไม่มีรสพริกอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมสาบานได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะ